สบายปลุกของห้องบ่ตาเดี๋ยวปลุกลงบอยสีผ้าลุกทีมเนีสาวลงไปไปเบิ่งบ่อคำโมเมนต์หอนแล้วบอลนจอนี้อ๋อกำลังเสียวก็เส้นทางเียเลยเดี๋บตื่นตาตื่นใจมาหอดทีรีบร่อยล้วปลุนเลยโอ้โหลมเย็นสบาย เลยนยปาดลมเย็นวยวยข้างที่สองของเฮาได้มาเห็นบอ่อคำเอาอยู่พุน่นยังขึ้นไปละอีก,ะะกวะใช่ผู้ปดเลยบอ่อคำแห่งเมืองมิลลาอันนี้โบแมนว่าแห่งที่หนึ่งได้แห่งที่สองที่สามหน่อยประจัต้องคุณกรแมน เป็นบอ่อคำที่คนคุดค้อนกันอยู่นี่เลยเนะาะท้าถูกวันนี้ก็ยังคุดค้อนอยู่พุ่ลดดลว <c oughs> ลมเย็นวอยวอยฮ่า้าดีใจหลายที่ได้มาอีกรอบที่สองอบรรยากาศโคตรได้เลยลมเย็นค่ะกัเลยห่างจากตัวเมืองมาไกลพอสมควรเนาะนั่งรถมาอีกประมาณสิบนาทีเลยบ,บ่แมนแห่งที่ห้ามาวางก่อนอะไรอันนี้เป็นแห่งที่สอง ดีได้มาอีกพี้ยไอแห้งที่เท่าลยไอของมึงวิละ่ะนี่แหละแห้งเดียวนี่แหละเพราะว่ามันเป็นแบบเดียวเพื่อนเดียวเดี๋ยวยางเหียดหอดพูดเลยโอ้ด้วยอ๋อ <c oughs> มามาสู่เ <c oughs> อื้อยเนาะวันนี้ก็เป็นวันผักพอ <c oughs> ดีเป็นวันอาทิตย์ ว้าสังเกตลมนะดังอาสีดังคว่วากินให้ใหม่ยางลงไปพุ่นบอกว่าบนทางขึ้นผู้ขึ้นพาได้น่ะเดยก็สิย้อมและหลดนี่เลยลุยอย่างเดียวคนทางขึ้นไปนะสมกับบนทางรถไทยอ่ะลีเนาะเลย ก็ว่าหลุดใหญ่มาได้บระจักาศทางนี้รถซิงกี้อปหูต่อโอ้ดีใจหลายแบบวู้ยมีของซุกสุดยอดที่ได้ที่ได้มาอีกรอบสองต้องกราบขอบคว่าคไมเนาะโดยจากนั้นก็ต้องกราบขอบใจฝากกับลุงหลายๆทางลงไปก็ได้รอบนี้มีไม่ใหญ่ซ้อนแล้วก็ผมมีมารอบนี้โดย จะไห้ก e e, hey, e e e ็ฝากซอยเสียสดันให้พ่อมีเนี่ยเด้อซื้อซองซื้อแม่มีเนาะซื้อซองนาะยางไว้เบิ่งทั้งนานเนาะทั้งนานเขาลุงบอยแล้วก็เขาป่าไปัเป็นบุญตาที่ได้มาพ่อมีก็ดีใจหลายคนเหรอโดนงานโดนเหนื่อยลุงเดี๋ยวมาแลงก็นให้เมื่อยเองเดี๋ยว บ่าด่แม่บนนาบ่บนนาห้าได้เอยเอยเออยเป็นเจ้าถิ่นน้าเที่ออกเลยดยแม่นจอมผู้อลีขึ้นไปสูงอันนี้นะบบสูงปันได้มาอีกรอบสองแบบเห็นเราตื่นตาตื่นใจเอยความสุขสุดยอด ได้มาเห็นแบบบรรยากาศดีดีเนีเบิกบ้านมวนซื่นที่ได้มาเห็นนี่อ้าฮีนยังแม่นี่เอ้าฮินก็เป็นอย่างที่เนี่ย่างกันไปเบิ่งวังเทิงซะก่อนเนาะขึ้นไปเบิ่งจอมสูงมาหอดแล้วก็เติมพลังเลยค่ะเขากินพัดกะเพราหมูกรอบ No สองอาทิตย์เลยแต่ก็บฮู้วาจักมือดักเขามากันแสงตะเวนก็แบบขรนค์คำลงแรงี้แมโอ้โหโอ้ยได้ไหมอะนะไจักตอกเสาวๆนะป้าบิรเนื้อ ป้าฮึมเลยน้ำเขาจะดูดเอาน้ำได้เนาะดูดน้ำไปใช่ไหมไงที่อันซ้ายได้ซายดูดคือไปไหนใดโอ้หน่อยโอ้หน่อยป้าตื่นตาตื่นใจหลายที่ได้เห็นลืม ถือคาจับคาจับตัวยาวๆนะมาจะได้เห็นเบิร์ตตื่นตาตื่นใจพวกเราพนักงานเพิ่นยืนแต่ละแต่ละแคมแต่ละแคมต้องมีพนักงานยืนเฝ้าเพิ่นก็แนมมาทางเฮาอยู่ไดก็จะกระตือรือร้นของหอยพอกันมาหยอะขนาดกว่าเลยเป็นอะไรก็มาซื้อของมีตื่นเต้นหลายพี่น้องตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ ได้ได้มาเห็นบอ่อคำบอลที่เอากไก่มาทั้งพูนทั้ทงพูนก็นยังมีอีกบอ่อคำเลยมีอีกหลายหลายแหง่งหลายบอลบอ้าตัวหมดแล้ไปเห็นทั้งนั้นเนาะเแล้อย่างอ้อมไปเลยบ่เลยบ่อคำแห่งเมืองวิลลาบุรีแขวงสวรรดินนเขตคือกันเนอเนาะ พอแต่ว่าเป็นเขตนอกนอกเมืองในนัหนึหน่งน,นอกเมืองแบบไกลไกลกันร้ายกับเมืองอื่นนะนั่งรถมาเมืองวิลาก็สองสโมงกว่ากว่าไปเราไปต่อเ <c oughs> สียงเขาเจ้าจดูดหน้าุนวน,นวนวนวนย่านอยนย่านเป็นหน่วยผู้อ <c oughs> ย,ยู่นะลูกหนวยเดี่ยวย่านแถบหน้าเป็นสันผู้ โอ้ทั้งหน้ากระจกกันบุนวันบุนวันวันบ่อทองคําแห่งเมืองวิลานะเนาะอยู่เลิกลีในลุงเลยฝันหน้ารถเขาจะยังกลาลงใช่ไหมผู้หน้าทางรถใช้ได้แต่ตอนนี้รถเขาจะบุลงเป็นวันอาทิตย์แล้วเขาจะผักการมาจากนแบบตื่นตาตื่นใจลายเพราะว่าคิดว่าคิดว่าฝันจะได้มาอีกรอบสอง พมมีนะรอบที่หนึ่งเตารอบที่สองแต่การอบแรกที่ได้มาเห็นบอ่คบอคําบ่อนี่อ้าแม็กโคอยู่นะผมโจกบุญวันบุญวันอยู่รุมบุญเอผูลุยต่อโจกลงไปเรื่อยๆตอนแรกเพม่อนก็โจกตั้งแต่อยู่เทิงไปเลยใส่เวลาหลายปียไปจักเผื่อลงไปหอดผู้คนงานเพม่อนก็เสือ้อเรื่องเลือกอยูู่เห็นหน่อยขีมมิมนิดเดียว งานเหมนกันอืไมได่มาเห็นรอบนอี่มีความสุขลายแบบพอเขาจะถามว่าเคยไปบอกคัมแห่งวิละอยู่บอเคยดีใจสุดๆที่ป้ากับลุงพามา <laughs> แต่ก็ต้องขอบใจเอื้อยที่ที่พามาหลา <S <S อะที่พามาเที่ยวซุ่มเลย เลยอือเลยอืมหอเอื่อยเป็นมาสอนมามาประจำการอยู่นี่รถจอดอยู่พูนใกล้คง่านอยู่ว่าใส่สุ้ทหารมาข้างไหนโน้บ้าโอ้แมกโค่ประกะจอยควัอืม ก็จะเหตุเป so <laughs> ็นร่องน้ำกักแน่ดูไซเป็นบ่อระบายน้ำไปแล้วแต่ตกลงพันดูดดดูน้ำขึ้นอี่ได้เนาะดูดน้ำขึ้นไปตั้งแต่บ่อคำหมดเลยใส่ันคุดลงไปถึงบ่อหนามล้วก็ดูดขึ้นน่อยหนสองสัยู มาเที่ยวสม้มแต่สิลพากันกลับไปภูแลห้องผักภูแลเนะาะว้ามีความสุขหลายสิได้มาอีกรอบที่สองรวยได้มาเห็นบอ่อคำอีกรอบกะบ่คิดบอ่อฟันเราสิได้มาเห็นอีกเนาะสิ้พากันเดินทางกลับไปที่และรลอดเ่าพผู้อยูู่แล ฉันก็ต้องกราบขอบใจลุงบอยกับป้าแม่นองเช่นหลยลยๆที่พาหลานๆมามาในเกษตรคอมรับพาจา,ารับปาพาุงฝากกดติดตามและลับสมสองมาทานเเด้อสองเมมีม่สบายดีบรดสบควสุขทุกคน